สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะป้าเจจากช่องเจอิตาลีนะคะ วันนี้ป้าเจจะมา พาเพื่อนๆออกไปเที่ยวนอกบ้านนะคะ วันนี้แดดดีเพื่อนๆเห็นไหมคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะป้าเจก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวปราสาทเฟนิซค่ะ เดี๋ยวลุงจะมารับเพราะวันนี้ลุงทำงานครึ่งวัน วันนี้อากาศดีๆ เราออกไปเดินเล่นกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปราสาทเฟนิซตอนนี้เขาไม่ให้คนเข้านะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด เอาไว้โอกาสหน้าป้าเจจะพาไปเที่ยวด้านในนะคะ วันนี้เราก็ลองไปชมดูบรรยากาศรอบๆปราสาทดูว่า บรรยากาศวิวทิวทัศน์ของเขาเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะ ไปนะคะป้าเจจะพาเพื่อนๆไปค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your Fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Better day. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all.
ก่อน ไกด์ของเราในวันนี้ค่ะเพื่อนๆ
Castello di Fenis, bellissimo, bellissimo. Peccato che adesso per il Covid non si può entrare. Quindi state a casa, stiamo a casa, però siamo venuti a farci un giro e vale la pena. Magari se ci fanno un buon prezzo lo compriamo.
ตรงนี้ป้าไม่แปลนะคะ เพราะว่าไกด์พูดเล่นนะคะ ถ้าจะไม่ได้เรื่องนะคะ ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ป้าเลยเข้าไปอ่านที่ประตูนะคะ เขาเขียนไว้นะคะ ว่าปิดช่วงนี้นะคะ เพื่อให้แน่ใจแล้วก็ดูว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ปราสาทเวนิสสวยนะคะ ปราสาทนะคะ เป็นปราสาทในยุคกลางนะคะ เพื่อนๆ ผังปราสาทก็เป็นรูปห้าเหลี่ยมค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหอคอยในทุกๆมุมนะคะ เขาทำเป็นสองชั้นนะคะ ล้อมรอบด้วยกำแพงสองชั้น มีชั้นนอกกับชั้นใน คราวหน้าป้าจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะคะ ปราสาทเวนิสนี้นะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวชลังค่ะ มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ คือชั้นแรกเนี่ย เขาจะ เอ่อ เป็นที่เก็บอาวุธของเขาอะนะคะ แล้วก็เป็น ห้องครัว แล้วก็เป็นห้องเก็บฟืนนะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บน้ำฝน ส่วนชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องนอนของท่านหลอดนะคะ แล้วก็เป็นห้องสวดมนต์ด้วยค่ะ ชั้นบนสุดเนี่ย ตรงใต้หลังคาจะเป็นห้องของคนรับใช้ค่ะ ซึ่ง ห้องของคนรับใช้ด้านบนเนี่ย ป้าเจยังไม่เคยขึ้นไปนะคะ เพราะเขาไม่ให้เข้า แต่ว่าชั้นล่างกับชั้นที่สองเนี่ย ป้าเจเคยเข้าไปแล้ว วันนี้เพื่อนๆก็ดูรอบนอกก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ หมดโควิดแล้ว อะไรๆเข้าที่เข้าทางแล้วป้าเจจะกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเก็บภาพสวยๆด้านในมาฝากเพื่อนๆค่ะ ป้าเจกับลุงก็เลย เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เลยถือโอกาสถ่ายรูปแล้วก็เอา รูปมาลงให้เพื่อนๆดู สองสาม รูปนะคะ
Buongiorno, buongiorno.
ป้าเจขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ชมคลิปมาถึงตรงนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ป้าเจมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ